สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Wuthering Waves กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์วิธีการฟาร์มหา Echo ระดับทอง 5 ดาวกันเลยนะว่าคลิปนี้เราจะรวบรวมเอาไว้ทุกวิธีเลยที่สามารถหาได้ในเกมณตอนนี้เนาะก็จะเป็นการล่าบอสลับฮะที่มีอยู่ใน map มีถึง 15 ตัวเลยวันนี้ก็จะไปหาให้ทุกจุดเลยเนาะแล้วว่าการฟาร์มมอนตาม map การอัปเดต Data Bank อัปเดตยังไง ให้ได้ drop สีทองได้ไวๆฮะแล้วก็รวมไปถึงเรายังคงสามารถ craft หา Echo สีทองได้ด้วยทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีบอกอย่างแน่นอนฮะเหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะผมก็ขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin Impact และเกม Star Rail ให้กับเพื่อนๆด้วย ID Password หรือว่า UID ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะและก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมได้ด้วยตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ ที่มีทั้งความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนฮะและที่สำคัญร้านได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการ refund อย่างแน่นอน ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ตามหา ID โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปักกิติโล ทางร้านมี ID ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ID ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ID ให้กับเพื่อนๆฮะสูงถึง 999 วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะเพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับวิธีการแรกเลยนะฮะผมจะพามาดูกันที่ตัวของ Data Bank ก่อนเลย Data Bank เนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก หรือว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ในการฟาร์มหาตัวของ Echo สีทองเนาะเพราะว่ามันจะมีตัวบอกอยู่ฮะว่าเปอร์เซ็นต์การ drop เนี่ยมันเท่าไหร่ อย่างผมก็อยู่ที่ประมาณ22ฮะมีการ drop 4ดาวกับ3ดาวอยู่ที่ 50-50 หมายความว่าตอนผมฟาร์มแบบขนาดไหนก็ตามฮะมันจะไม่มีโอกาส drop ทองเลย เว้นแต่ว่าเราจะไปตีบอสลับนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีทองเราต้องไปถึงเลเวลที่ 15 ฮะตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาส drop สีทอง 5 ดาวแล้วอยู่ที่ 30% ถ้าเกิดว่าใครสูงมากกว่านั้นก็จะเพิ่มฮะ 50% สูงสุดก็อยู่ที่ 80% ทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มออกทองได้รัวๆเลยก็ว่าได้ครับซึ่งวิธีการฟาร์มการอัพเลเวลนะฮะง่ายดายมากเลย เพียงแค่เพื่อนเนี่ยไปหาเจ้า monster พวกนี้ฮะอย่างเช่นผมเนี่ยตอนนี้สามารถฟาร์ม drop ได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ดาวสีม่วงเนาะผมก็หาเลยฮะตัวละครไหนที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เป็นสีม่วง 3 ดาวตรงนี้ เราก็ไปไล่ฟาร์มให้หมดเลย มันจะได้ EXP ขึ้นมาตรงนี้ หรือว่าตัวละครที่เราเนี่ยยังหาไม่ค้นพบก็ไปตีเลย ถ้า drop สีม่วงมา EXP ก็ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเช่นเดียวกันฮะ ประมาณนี้ผมก็กด tag เลยฮะ แล้วก็กด detect เลย มันจะทำการล็อกฮะใน map เราแค่วิ่งไปตี เท่านี้ก็คือสามารถฟาร์มได้แล้ว ถ้าตัวนี้ครบแล้วก็ไปตีอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับ monster บางตัวนะฮะ เรายังไม่เคยค้นพบยังไม่เคยเจอ เรายังคงสามารถล็อกได้ฮะ อย่างเช่น ผมอยากไปตีเจ้า monster ตัวนี้ที่มันถูกล็อกอยู่นะฮะ เราก็กด tag เลยฮะ มันก็จะขึ้นมาของ drop เป็นอะไร มันก็ tag ให้เราแล้วก็กด detect ได้ เช่นเดียวกันเนาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวละครบางตัวเนี่ยต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนว่าเป็นบอสแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนทั่วไปเรากด tag แล้วก็วิ่งไปหาสามารถตีได้เลยนะฮะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะฮะวิธีการต่อไปก็คือการเดิน map ฮะทีนี้เพื่อนเนี่ยเจอเดิน map เจอมอนตัวไหนก็แนะนำว่าให้พยายามตีรัวๆเลย หรือว่าใครที่จะโฟกัสอัพเวลจริงๆก็พยายามล็อกหามอนที่เราเนี่ยยังได้ดาวมาเยอะ เราก็จะได้อัพ EXP Data Bank ให้ไวฮะหรือว่าใครถึงเวล15 แล้วก็สามารถไล่ฟาร์มมอนไล่ตามตีตามไปได้เลย มีโอกาส drop ทองฮะหรือว่าใครตีเยอะไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ drop ทองตัวของ Echo ที่ drop มานะฮะแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ เพราะว่าเราสามารถเอาไป craft เพื่อสุ่มหา Echo สีทองได้เช่นเดียวกันฮะพวกระดับต่ำๆฮะพวกสีฟ้าสีเขียวอะไรแบบนี้ก็เก็บเอาไว้ได้ไว้รวมเป็นสีทองได้เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งในส่วนของวิธีการ craft ก็เหมือนเดิมนะฮะให้เรามาที่หัวข้อของ Data Bank เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็กดไปที่หัวข้อสุดท้ายฮะเราจะสามารถใส่ฮะตัวของ monster หรือว่าพวก Echo เนี่ยอะไรก็ได้ลงไป 5 ตัวฮะพอใส่ครบ 5 ตัวแล้วเรากดตรงนี้ฮะมันจะเป็นการรวมเอาแล้วก็สุ่มขึ้นมา ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าใครอยากได้สีทองฮะมันจะอิงตามค่า Data Bank เนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถึงเวล15 แล้ว มันก็จะมีโอกาสรวมกันแล้วฮะเป็นสีทอง แต่ถ้าเกิดว่าใครไปรวมกันฮะก่อนถึงเวล15 มันก็จะออกแค่ 4 ดาว ไม่มีโอกาสออก 5 ดาวเนาะเพราะแล้วใครอยากได้คุ้มๆฮะเราก็รอฮะจนกว่าถึงเวล15 แล้วค่อยมารวมทีเดียวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าใครฟาร์มมาเยอะมากตัวมันเยอะมาก อยากจะอัพฮะตัวของ Data Bank ให้ได้ไวๆ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถรวมได้ฮะถ้าเกิดว่าเรารวมแล้วได้มาตัวละครตัวใหม่ 4 ดาว ที่เราไม่มีตรงนี้อยู่นะฮะเราก็มีโอกาสอัพเลเวลได้เช่นเดียวกันเนาะอย่างตรงนี้ก็ผมจะลองรวมให้ฮะอ่ะกด auto ไปเลยฮะแล้วก็กดเลยฮะตรงนี้ เรียบร้อยฮะ ของผมเนี่ยจะได้แค่สูงสุดอยู่ที่ 4 ดาวเนาะอย่างที่บอกฮะมัน 50%นี่ได้มาแล้วฮะถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยผมยังไม่มีมันก็จะได้เป็นทางด้านของ EXP ไปฮะอันนี้ถือว่าคุ้มเหมือนกันเราก็สามารถกดได้เลยตามที่เราฟาร์มมาฮะใครฟาร์มมาเยอะมาก ตรงนี้เราก็จะรวมกันได้ค่อนข้างเยอะ หรือใครที่ไม่ได้ซีเรียสจะเก็บเอาไว้ไว้รวมทีเดียวหาของ 5 ดาว อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็หัวข้อต่อไปสำหรับวิธีการหา Echo ทองระดับ5ดาวแบบง่ายๆเลยช่วงต้นเกมนะฮะก็คือการล่าบอสลับฮะซึ่งบอสลับตรงนี้จะมีอยู่ที่ประมาณ15ตัวด้วยกันซึ่งมันจะไม่ได้ทุกตัวนะฮะมันจะมีประมาณ9ตัวที่เราฆ่าแล้วเนี่ยมันจะ drop เป็นสีทองอีก6ตัวเนี่ยจะ drop ไปด้านของสีม่วงเพราะว่าเลเวลเนี่ยจะค่อนข้างน้อยและก็สู้ค่อนข้างง่ายฮะไอ้พวกสีทองเนี่ยก็สู้ค่อนข้างยากเนาะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะพาไปบอกทุกจุดเลยว่า15ตัวเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างผมจะพาไป9ตัวที่ drop สีทองก่อนแล้วกันเนาะเผื่อใครจะหาสีทองนะฮะสำหรับจุดแรกเลยผมพามาที่ map ทะเลทรายนะฮะก็ตรงนี้เลยแล้วก็ให้เรา warp ฮะเสา warp ตรงนี้แล้วก็ทำการฮะวิ่งขึ้นมาตรงปลายยอดสุดเลย mark ตามผมฮะแล้วกด tab มาก็ได้ตรงนี้เราเจอกับโกเลมฮะที่นั่งอยู่แถวๆตรงนี้บนโขดหินตรงนี้ฮะซึ่งตรงนี้ผมทำการฆ่าไปเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ได้เกิดใหม่นะฮะซึ่งโกเลมเนี่ยจะเลเวลประมาณ80กว่าๆนะสู้ค่อนข้างยากเหมือนกันให้เราเนี่ยค่อยๆระวังตัวเนาะเพราะว่ามันตีทีเดียว one shot เราได้เลยนะฮะอันนี้ก็ถ้าเกิดฆ่าแล้วจะ drop ไปข้างล่างของ Echo สีทองด้วยนะฮะจุดต่อไปนะฮะก็ใกล้ๆกันเลยให้วามาที่เสา warp ตรงนี้แล้วก็เดินผ่านสะพานขึ้นมาฮะบอสเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้เลยฮะเป็นบอสสัญญาณไฟจราจรฮะเวลประมาณ60นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดก็เรียกได้ว่ามันมี3ตัวค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันเพราะมันจะลุมเรานะฮะใครสู้ไม่ไหวก็ co-op เนาะจะสู้ได้ค่อนข้างง่ายอันนี้ก็เกิดเราฆ่าแล้วจะออกไปด้านของ Echo สีทองเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในจุดต่อไปนะฮะเป็นจุดที่ไปค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะบอสเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้เนาะที่ผม mark เอาไว้นะฮะเพียงแต่ว่าบอสเนี่ยอยู่ที่ใต้ดินวิธีการเข้าฮะมันจะมีทางลงมาใต้ดินอยู่ที่เครื่องหมายกระถางที่ผม mark ไว้ตรงนี้เพื่อนก็ mark ตามผมไปเลยในส่วนของตรงนี้เนาะพอ mark เสร็จแล้วพอไปที่จุดฮะมันจะมีทางลงก็ลงมาแล้ววิ่งมาตามทางฮะจนถึงประตูบานนี้ให้เราใส่รหัสฮะ2457เนาะประตูก็จะเปิดฮะแล้วเราก็วิ่งเข้ามาต่อได้เลยฮะ เราก็ไปตามทางเรื่อยๆเราเจอกับตัวของบอสเนาะจะเป็นทางด้านของแมงป่องฮะ3ตัวถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะอยู่ที่ตรงนี้เลยบอกเลยว่าเวลค่อนข้างเยอะแล้วก็ตึงพอสมควรถ้าเกิดฆ่าได้แล้วก็เหมือนเดิมฮะ drop ไปทางของ Echo สีทองนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับบอสในจุดต่อไปนะฮะอยู่ใกล้ๆกันเลยกับจุดเมื่อกี้เนาะให้วางมาที่เสาวะวันนี้หรือว่าไปเสาวะนี้ก็ได้ฮะเดินตามมาที่แอ่งน้ำตรงนี้ mark แล้วก็วิ่งตามมาได้เลยฮะเมื่อมาถึง location ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นเหมือนแอ่งน้ำตรงนี้เราเจอกับบอสต้นไม้ประมาณเวล60 กว่าๆมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะอยู่ที่2ต้นอันนี้ก็สู้ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่ที่2ต้นเนาะมาฆ่าเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลย drop ไปด้านของ Echo สีทองนะฮะ แล้วก็บอสจุดต่อไปนะฮะให้ warp มาที่ทางด้านซ้ายมือถัดมาเลยจากเมื่อกี้เนาะ warp มาที่เสา warp ตรงนี้ฮะแล้วเราเนี่ยเจอกับสะพานด้านหน้าแนะนำว่าให้วิ่งขึ้นสะพานฮะวนมาให้เรื่อยเลยพอเราวนมาสุดทางฮะเราอยู่ที่ทางด้านของตรงนี้เนาะเราจะเห็นทางด้านซ้ายมือฮะเป็นลมแบบนี้เราก็กระโดดไปเลยฮะ เราจะขึ้นลมแล้วก็บินข้ามไปฝั่งตรงข้ามเนาะมันจะมีบอสอยู่นะฮะ แล้วก็ลอยตัวไปเลย แล้วก็บินข้ามไปฝั่งตรงข้ามเลยฮะบอสจะอยู่ที่ตรงนี้เนาะเห็นแดงๆด้านหน้านะฮะด้านหน้าแดงๆเนี่ยก็คือเป็นจุดที่บอสอยู่นะฮะเราก็ค่อยๆร่อนไปฮะมันจะถึงที่บอสอยู่พอดีเลยเนาะ บอสตรงนี้เราเจอเป็นบอสแก๊งคนฮะประมาณ3คนในการเลเวลค่อนข้างเยอะฮะประมาณ80ได้ผมบอกเลยว่าโดนทีเดียวก็ร่วงได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดบอสอีกจุดหนึ่งเมื่อฆ่าเสร็จแล้วก็ drop ไปหน้าของ Echo สีทองเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนบอสจุดต่อไปนะฮะอยู่ทางด้านล่างฮะเฉียงลงมาทางนี้หน่อยเนาะก็อยู่จุดตรงนี้เลยให้วาร์ปมาที่เสาวาร์ปอันนี้ฮะแล้วก็วิ่งตรงมาถึงจุดตรงนี้ก็เจอกับบอสฮะซึ่งบอสตรงนี้จะมีอยู่ที่ประมาณ3ตัวเลเวลค่อนข้างเยอะด้วยบอกเลยว่าค่อนข้างปวดมากเป็นแก๊ง3ชาแก๊งกิกกี้3ตัวอันตรายมากนะฮะใครสู้ไม่ไหวแนะนำว่าเล่น co-op ฮะแล้วก็ให้เพื่อน1คนเนี่ยทำการหลอกล่อ monster ตัวหนึ่งหรือว่า2ตัวฮะที่เหลือก็ช่วยกันลุมให้ตายทีละตัวไปก็จะฆ่าได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะฮะ แล้วก็บอสในจุดต่อไปนะฮะก็อยู่ทางด้านล่างของจุดเมื่อกี้เลยให้วางไปที่เสาวาร์ปนี้แล้วก็ mark แถวนี้ฮะวิ่งตรงมาเลยเราเจอกับบอสเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะฮะคราวนี้4ตัวเลเวล90ทั้งหมดเลยก็ค่อนข้างตึงมือมากฮะคือจำนวนมันเยอะกว่าเราแนะนำว่าให้เล่น co-op เนาะหาเพื่อนช่วยล่อจะสู้ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ฆ่าได้ drop เป็น Echo ทองอีกแล้วนะฮะ และก็ในจุดตีบอสต่อไปนะฮะอยู่ทางด้านล่างขวาสุดเลยฮะเสาวาร์ปอันนี้เนาะเมื่อเราวาร์ปมาแล้วเดินขึ้นมาหน่อยเดียวเราเจอกับบอสเป็นนก2ตัวคู่หูนรกฮะเรียกว่าเวล100กว่าเลยค่อนข้างยากฮะซึ่งตรงนี้พอทำการตีเรียบร้อยแล้วเทคนิคเหมือนเดิมฮะให้เพื่อนมาช่วยล่ออีก2คนก็ลุมตี1ตัวไปถ้าเกิดว่าฆ่าบางตัวเสร็จแล้วมันจะ drop Echo แล้วที่เหลือก็ลุมได้เลยฮะอันนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครอยากสู้คนเดียวต้องระวังตัวมากๆฮะเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าฆ่าได้แล้วจะ drop เป็น Echo นกสีทองแล้วก็จุดต่อไปนะฮะอยู่ทางด้านบนขึ้นมาหน่อยเนาะให้เรา warp ที่ประตูกิจกรรมเลยฮะตรงนี้แล้วก็เดินออกทางด้านซ้ายมาหน่อยฮะเราเจอกับบอสเป็นหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลเวลน่าจะ120ฮะแต่ว่ามันมีอยู่ตัวเดียวสู้ค่อนข้างง่ายฮะให้เน้นหลบเน้นตีไปค่อยเล่นฮะอันนี้ก็ฆ่าไม่ยากเพราะว่า monster เนี่ยมีแค่ตัวเดียว moveset ก็สังเกตค่อนข้างง่ายด้วยอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฆ่าเสร็จแล้วจะ drop ทางด้านของ Echo สีทองเหมือนกันนะฮะ สำหรับบอสทองทั้ง9ตัวก็จบไปแล้วนะฮะต่อไปจะเป็นบอสที่เร็วน้อยลงมาฆ่าค่อนข้างง่ายแล้วก็ drop เป็นพวกสีม่วงเนาะอันแรกก็อยู่ตรงเมืองใจกลางตรงนี้เลยฮะ warp ทางด้านของเสาใหญ่หันหลังมาหน่อยนึงอยู่ตรงแถวนี้ฮะจะอยู่ตรงประตูตรงนี้เจอบอสตัวใหญ่วิ่งประมาณสัก40กว่าๆฮะอันนี้สู้ไม่ยากอยู่แล้วน่าจะ drop ไปร่างของ Echo สีม่วงประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในจุดต่อไปใกล้ๆกันเลยจากจุดเมื่อกี้ให้วิ่งมาฮะไม่ไกลเท่าไหร่เนาะก็เจอกับเจ้าบอสรถไถตรงนี้ฮะนี่เลยเป็นบอสประมาณ20กว่าๆซึ่งตรงนี้ผมไม่ชัวร์ฮะเหมือนจำได้ว่าผมตีไปในช่วงวันแรกๆไปแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนมันเกิดใหม่หลังจากนั้นประมาณ 3-4 วันอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันถ้าเกิดใครชัวร์ก็มาคอมเมนต์ได้อันนี้ก็ผมจะลองตีไปเลยกันนะเวล20กว่าฮะ แป๊บเดียวก็ฆ่ามันได้ไม่ยากแล้วนะฮะส่วนตรงนี้เพราะว่าเวลมันค่อนข้างน้อยเนาะเรียบร้อยฮะมันก็จะ drop ไปทางของ Echo แล้วเราก็เก็บได้เลยฮะเป็น Echo สีฟ้าแล้วตรงนี้เพราะว่าเลเวลมันค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็บอสในจุดต่อไปนะฮะยังคงอยู่ในโซนตรงกลางอยู่แต่ว่าขวาสุดของตรงกลางเลยให้ warp เสานี้แล้วก็วิ่งมาที่ปลายเนินตรงนี้ฮะเราเจอกับบอสตัวนี้อยู่ตัวนี้ก็เวลประมาณสัก40เนาะอันนี้ก็สามารถโจมตีค่าเลยฮะมันฆ่าไม่ยากอยู่แล้วพอเลเวลเนี่ยมันค่อนข้างน้อยฮะผมจะลองตีให้ตายเลยแล้วกัน หวดเลยฮะหวดเลยครับแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็น่าจะร่วงแล้วฮะ เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เก็บไปเลยฮะ drop ไปข้างล่างของ Echo เนาะ เรียบร้อยฮะตรงนี้จะเป็น Echo สีม่วงเนาะเพราะเลข40ขึ้นไปนะฮะในส่วนบอสตัวต่อไปเลยฮะอยู่ทางด้านของซ้ายมือของเมืองจินโจเนาะให้วามาที่เสาวาวันนี้ฮะเดินตรงมาที่ mark ตรงนี้เลยเราเจอกับเจ้ากิ้งก่านอนอยู่ฮะตรงนี้ก็เลเวลค่อนข้างน้อยอีกแล้วฮะเลเวลประมาณ30เนาะมันก็สามารถสู้เลยฮะตีไม่นานแป๊บเดียวก็เรียบร้อยมันร่วงแล้วนะฮะแล้วก็เก็บมาเลยได้เป็น Echo สีม่วงอีกแล้วนะฮะแล้วก็บอสจุดต่อไปนะฮะอยู่ทางด้านของเมืองตรงนี้เลยนะเราวางมาที่เสาวาร์ปตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยเราต้องวิ่งขึ้นเขาไปนิดเดียวให้มาที่จุดนี้วิ่งตรงขึ้นเขาไปไม่ไกลฮะเราเจอกับเจ้าบอสหมูป่าอยู่ที่3ตัวเลเวล50ฮะตีค่อนข้างแรงพอสมควรแต่ว่าสู้ได้ไม่ยากฮะตีแป๊บเดียวก็เอาชนะได้แล้ว drop ไปนะของ Echo สีม่วงเช่นเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นร่างของจุดสุดท้ายกันแล้วบอสตัวที่15นะฮะให้วางมาที่เสา warp อันใหญ่ที่ตรงนี้บอสอยู่ทาง mark ตรงนี้ฮะเพื่อนก็ mark แล้วก็วิ่งไปตามจุดนี้เลยจะเป็นบอสหมาป่าแล้วก็ฝูงลูกๆมันฮะตรงนี้เนี่ยเลเวลก็ไม่ได้เยอะอีกแล้วคิดว่าสามารถสู้ได้สบายๆเหมือนเดิมเลย drop ไปร่างของ Echo สีม่วงนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Echo ทั้งหมดแล้วนะฮะที่เราสามารถฟาร์มหาได้จากเจ้าบอสทั้ง15ตัวย้ำอีกครั้งเลยบอสตรงนี้น่าจะสู้ได้แค่ครั้งเดียวหรือว่ามัน 3-4 วันเกิดใครมีข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะใครที่ไม่ไหวก็ตีระดับต่ำๆไปก่อนก็ได้ระดับ4ดาวอะไรแบบนี้หรือว่าใครที่พอจะมีเพื่อน co-op ก็ลองตี5ดาวดูบางตัวก็สู้ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะสำหรับวิธีการหา Echo อันต่อไปนะฮะก็อยู่ที่การฟาร์มโดยใช้พลังงานแล้วสำหรับใครที่มีทางของระดับโลกมากขึ้นกว่านี้ผมคิดว่าเราจะสามารถใช้ฟาร์มตรงนี้ฮะ drop ไปทางด้านของสีทองได้แนะนำว่าให้ฟาร์มตอนที่เป็นสีทองแล้วเท่านั้นฮะช่วงแรกก็เราสามารถหาของม่วงได้จากพวก Data Bank และฟาร์มข้างนอกได้อยู่แล้วค่อนข้างเชียร์ให้ไปฟาร์มข้างนอกก่อนอันนี้เนี่ยไว้ end game จริงท้ายๆจริงคอยใช้พลังงานมาฟาร์มฮะแล้วก็ Echo ทองนะฮะเราสามารถหาได้จากพวกกิจกรรมด้วยอย่างเช่นนกม่วงตัวนี้ผมก็แลกกิจกรรมหน้าเว็บมาได้เป็นนกม่วงสีทองตัวนี้เนาะหรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆภายในเกมเนี่ยก็สามารถแลกหา Echo ได้เหมือนกันอย่างเช่นตัวของสมุดตรงนี้ฮะใครทำภารกิจไปถึงเวล5เนี่ยพอผ่านแล้วมันได้ตัวของ Echo สีทองมาเหมือนกันนะฮะหรือว่าใครเนี่ยที่ไปลองลงฮะตัวของ Abyss หรือว่า Content End Game มาแล้วเราก็ยังคงสามารถเอาแต้มพวกนี้ฮะแต้มสีฟ้าแต้มสีม่วงเนี่ยมาแลกตัวของ Echo ตัวนี้ได้หรือว่าตัว2ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันก็มีวิธีหาประมาณนี้นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์วิธีการหา Echo สีทอง 5 ดาวทั้งหมดเลยในคลิปนี้ เช่นเคยเลยสำหรับใครที่มีคำถามอะไรฮะก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปเลยหรือว่าใครมีไกด์หรือมีเทคนิคอื่นๆในการหาอีกนะฮะมาแชร์กันได้ล่างคลิปนี้ เช่นเดียวกันซึ่งหลักๆเลยเนี่ยเราจะหา Echo สีทองเนาะจากการฟาร์ม Data Bank เวล15 พอขึ้นได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะฟาร์มอะไรก็มีโอกาส drop สีทองแล้ว อันนี้เนี่ยเราจะหาทองได้ค่อนข้างง่าย เพราะแล้วพยายามรีบเวลฮะตัวของ Data Bank ให้ถึง 15 เป็นขั้นต่ำใครไปได้มากกว่านั้นก็จะดีมากๆเลยเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเหมือนเดิมเลยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย